สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภาค่ะ คลิปนี้จะมาเป็นคลิปสั้นๆนะคะ แต่ว่าเป็นข่าวดีมาก ตัวนี้นะคะเป็นสินค้าตัดเกินออเดอร์อีกแล้วนะคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะจะเป็นไซส์ 38 ค่ะ เป็นแบบ EP ที่ 62 เป๊ะเลยนะคะ นั่นก็คือคอกลมเจาะวีนะคะ มาพร้อมกับแขนระฆังนะคะ แล้วก็ชายโค้งแต่งช่อดอกไม้นะคะ ตัวนี้ตามแบบ EP ที่ 62 เป๊ะนะคะ เป็นแบบที่ขายดีมากๆของเรานะคะ แล้วก็สีนี้เป็นสีแดงเบอร์กันดี้ค่ะ สีที่แบบว่าสีสวยมาก วิ้งมาก แค่ในกล้องยังเห็นถึงความแบบวิ้งวิ้งเลยนะคะ ตัวนี้เป็นสินค้าตัดเกินอีกแล้วค่ะ ตัวนี้เป็นสินค้าพร้อมส่งค่ะ ไซส์ 38 สีแดง ตัวนี้ที่น้ำส้มใส่นะคะ ราคา 2,190 โอนชำระส่งฟรีเก็บปลายทางบวก 50 บาทค่ะ ใครสนใจสีนี้ไซส์นี้พอดีรีบโทรมาที่เบอร์ด้านบนได้เลยนะคะ มีพร้อมส่งแค่ตัวเดียวค่ะ นอกนั้นต้องรอนะคะ รอเกิน 7 วัน 1 สัปดาห์แล้วค่ะสำหรับงาน pre-order ช่วงนี้นะคะ ใครสนใจสีนี้แล้วก็ไซส์นี้พอดีจัดไปค่ะ